ผมเซลอ้วนจากบริษัท Usupply นะครับ วันนี้ผมได้ feedback แจ้งปัญหากลับมาจากช่างนะครับ ว่าเจอปัญหาการ add กล้อง IP เข้าเครื่องบันทึก XVR แล้วไม่แสดงภาพในการดูย้อนหลังนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวครับ เพียงแต่ว่าเราไปในโหมดของ Camera นะครับ แล้วไปที่ Encode นะครับ การตั้งค่า stream นะครับ จาก H264 B Boy นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น H264 นะครับ เพื่อให้การแสดงภาพ Display Stream สัมพันธ์กันกับการแสดงภาพขึ้นภาพนะครับ แล้วก็ Apply ไปครับ อันนี้ในแต่ละ Channel นะครับ เราต้องตั้งทุก Channel นะครับ ให้เป็น H264 นะครับ แล้วก็ Apply ครับ การดูย้อนหลังก็จะแสดงภาพขึ้นมาปกติเลยครับ แบบนี้เลยครับ ท่านใดมีคำถามปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาบริษัท Usupply ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์เลยครับ สวัสดีครับ